สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้มีลังพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะ แต่ผมซื้อมาแบบแกะลุ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆชอบก็แบ่งปันกันนะ เดี๋ยวผมมาดูที่ผมไม่ได้ไลฟ์สดนานมีคนเยอะไหมครับ อ่ะวันนี้วันศุกร์นะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูดิผมได้รายการไหนบ้างนะ อ่ะไปดูที่คนเยอะป่ะ มาเริ่มกันเลย นี่ ภาพเสียงชัดเจนดีนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่พอดีไปแบ่งเข้ามานะครับนี่ฮะ แกะแล้วนะ ก็เป็นพระอาจารย์ต้อมผมว่าสวยๆเยอะนะ นี่ครับ โอ้ยฝนตกไหมที่บ้านผมฝนตกแล้วตอนนี้นะเสียงดังมากเลย <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับคุณสุพัฒน์นะครับ คุณเอกพี่เอกอ้าวสวัสดีครับคุณเอกนี่วันนี้ส่งไปแล้วนะคุณเอกนะ นี่อัลปาก้าซาตินนะ เบอร์หา526โอ้โหเสียงเหน่อแล้ว <laughs> นี่นะครับ เป็นชุดลังลุ้นนะครับนี่ฮะรายการที่18นะท่านใดสนใจก็ทักทายกันมาเหมือนเดิมนะ ผมมีประมาณรู้สึก40เหรียญนะก็ดูไปเรื่อยๆนะชอบอะไรก็ ลงไลฟ์หรือว่าสำหรับลูกค้า ใหม่ก็เบอร์ตามนี้นะครับแอดไลน์มานะครับอย่าเพิ่งโทรมานะ <laughs> อ่ะใครชอบอะไรก็แบ่งปันกันนะเดี๋ยวผมจะดูเนี่ยไล่ราคาให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยอ่ะเนื้อมหาชนวนนะ นี่ครับ แม่ผมยกลังผมโดนยกไปแล้วเสียดายจังเลยลังสอง โอ้ไม่คิดว่าราคาจะขึ้นเยอะขนาดนี้นะ อ่ะ อันนี้ไปแบ่งลังเล็กเข้ามานะแต่แบบแกะแล้วนะครับ ก็ราคาแบ่งปันนะนี่ครับ นี่สวยนะเนี่ยนี่ครับ อ่ะสวัสดีทุกท่านนะ นี่ครับ นี้จะเป็นเหรียญไข่หลังพระพรหมนะ ภาพเสียงชัดเจนดีเนาะ แม่ทำแนวนอนถ้าจนชินมาทำแนวตั้งมาอีกแล้ว หาโฟกัสไม่เจอนะ นี่ได้ละอันนี้ครับ นี่จะเป็นเนื้อมหาชนวนชัดเจนดีนะครับเนื้อมหาชนวนชุดลุ้นในการที่34นะ ท่านใดชอบก็ทักทายกันมานะอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดก่อนผม นี่จะเป็นเนื้อ มหาชนวนลงยาเขียวลงยาจีวรนะ นี่ครับ ชุด ลงยาเนี่ยผมเอา องค์ละ 1,400 บาทนะครับท่านใด ชอบก็แคปมาก่อนได้ก่อนนะส่งให้ฟรีนะครับไปรษณีย์ไทยนะครับเบอร์นี้นะอ่ะ เดี๋ยวลงยาผมเอาแค่ 1,400 นะ ราคาแบ่งปันเลยนะ ท่านใดสนใจก็แคปมานะ หรือว่าผมลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ก็โทรกันมานะครับ เดี๋ยวมานั่งดูกันนะผมได้อะไรมา ได้มา40กว่าองค์นะ องค์นี้โอ้โหอันนี้เฮ้ยอันนี้เบอร์ดีเว้ย ใช่ไหม828ด้วยนะแหมคุณเอกชอบป่ะเนี่ย เบอร์ เบิ้ลหาบนะ เป็นเนื้อสัตตะลงยาแดงด้วยนะ สร้าง890เหรียญเท่านั้นครับ โอ้โห นี่ นี่ ลงยาแดงนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ลูกค้าใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ นี้จะเป็นลงยาเขียวนะจมูกร้อยนะ รุ่นอุดมทรัพย์นี่ท่าสะแบงนะรายการที่52เนื้อสัตตะลงยาเขียว องค์นี้จะหมายเลข266นะ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวท่านใดมาดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะ ก็ทักไลน์ผมมานะครับเบอร์นี้นะ นี่นะเบอร์นี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะ รู้สึกได้เหรียญไข่ลงยามาหลายเหรียญเหมือนกันนะ ลูกค้าสั่งเยอะมากเลยต้องไปหามาเนี่ยโอ้โหแรงสุดๆ ชุดลุ้นกล่องส้มชนวนผมปิดไปเกือบ40กล่องแล้วโอ้โหหมดแป๊บเดียวหมดอ่ะ โอ้ยลงยาแดงได้มาอีกแล้วนี่ ลงยาแดงนะองค์นี้เบอร์190นะ นี่ครับ อ่ะดูกันไปเรื่อยๆนะ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์ผมมานะครับอย่าเพิ่งโทรมานะ นี่ลงยาฟ้าเลย ลงยาฟ้าเลย นี่ครับ เนื้ออัลปาก้าลงยาจีวรลงยาฟ้าจัดสร้าง590เหรียญเท่านั้นครับ หมายเลข356นะครับ356อุ้ยลงยาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้นี่ครับหมายเลข298นะ แม่นึกว่า289นะนี่298เนื้อสัตตะลงยาน้ำเงินลงยาจีวรนะครับจัดสร้างทั้งหมด890เหรียญเท่านั้นครับ นี่ฮะ ผมไม่ประมูลนะปิดเลยครับไม่มีเวลานะ อ๋อไม่ลงยานี่เดี๋ยวผมจะแบ่งให้เบาหน่อยนะ นี่ครับ เดี๋ยวแบ่งโอ้เนื้อมหาชนวนด้วย เขาเขียนลงยาแดงอ๋อลงยาสานี่น่าจะติดสติ๊กเกอร์ผิดนะ590เหรียญนะ เนื้อมหาชนวน อย่างเดียวนะลงยาจีวรอย่างเดียวนะจำนวนการสร้าง508เหรียญเอ้ยไม่ใช่หมายเลข508 มาต่อครับ อ๋อนี่มาพิมพ์เสมาบ้างแล้ว เสมาหัวตัดนะเนื้ออัลปาก้านะ นี่ครับ สร้างทั้งหมด590เหรียญหมายเลข435เนื้ออัลปาก้าลงยาจีวรนะ รายการนี้ก็สวยดีนะ นี่ครับ ท่านใดสนใจรายการไหนก็ทักทายมาเดี๋ยวผมแกะให้ดูหมดกล่องเลยนะ จำไม่ได้แล้วได้อะไรบ้าง นี่ เป็นเนื้อปากก้าลงเนื้อปากก้าซาตินลงยาจีวร ลงยาขอบนะสร้าง590เหรียญ องค์นี้หมายเลขอยู่ตรงไหน ไม่เห็นนะ อ๋อด้านบนนี่นะ นี่ครับ หมายเลข200นะหมายเลข200นี่ฮะ <coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ สนใจรายการไหนเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก็กดย้อนดูแล้วทักทายกันมาได้นะ วันนี้ฝนตกนะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีวันศุกร์กันนะ โอ้โหนี่สวยนะนี่เลยนี่ โอ้โหมหาชนวนลงยาส้มเลย อันนี้สวยนะ เบอร์อะไรเอ่ย171นะ171นี่สวยนี่สวยเลยนี่ลงยาเต็มขอบนะ ลงยาเต็มนะ เดี๋ยวผมแบ่งลงยาเต็มกับไม่ลงยาเต็มไว้ก่อนนะครับลงยาเต็มนี้ก็อีกราคาหนึ่งนะ เดี๋ยวไล่ดูไปเรื่อยๆนะ อุ้ย ท่านใดชอบรายการไหนก็ทักมานะครับมาทักมาก่อนได้ก่อนนะ นี่ โอ้โหหน้ากากทองคำเพราะว่าไม่ใช่นะ อ๋อชุบเงินอันนี้แพงเนี่ยชุบเงินลงยาราชาวดีหน้ากากทองทิพย์นะครับจัดสร้าง590เหรียญหมายเลขอะไร กรรไกรไม่มีด้วยอยู่ด้านบนเนาะ เห็นไหม ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวตัดให้ชมแล้วกันนะ นี่สวยเว้ย แหมอย่างกับเนื้อเงินเลยนะ ไปดูกันต่อนะ อ๋อ เนื้อสัตตะลงยาจีวรองค์นี้หมายเลข642นะ642อ๋อโหลงยาเยอะเว้ย นี่ครับโอ้โหนี่ เนื้อทองแดงรมดำลงยาจีวรลงยาส้มลงยาส้ม สร้าง290เหรียญเบอร์26นะ นี่ครับ ไปกันต่อนะ เอาเริ่มทักมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมลงไลฟ์ผมตอบให้นะ นี่ครับแคปรูปนะชอบเอาไหนก็แคปมานะเดี๋ยวผมลงเป็นวิดีโอทิ้งไว้นะครับ องค์นี้เบอร์15อะไรวะเนี่ย158นะ เนื้อสตะลงยาเขียวนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับโอ้โหลงยาเยอะวะเนี่ย อ๋อลงยาอีกแล้ว เป็นลงยาน้ำเงินนะ มหาชนวนลงยาน้ำเงินลงยาจีวรจัดสร้าง590เหรียญเบอร์224นะ นี่ครับ ไปกันต่อนะ ลงยาผมขอองค์ละ 1,400 นะครับ 1,400 1,400 1,400 บาทแล้วก็พร้อมส่งนะ นี่ครับ ไม่เขาต้องขออภัยนะท่านที่ชอบประมูลนะผมไม่ใช่แนวประมูลนะ ไม่มีเวลานะครับมันต้องประมูลทีเป็นชั่วโมงนะครับ อ้าวองค์นี้เบอร์57ด้วยสวยนะเนี่ย เนื้อทองมันปูนะลงยาม่วงลงยาจีวรลงยาขอบขาวนะ นี่ครับ ชอบเหรียญไหนก็ทักทายกันมานะ แต่ไม่ลงยาเดี๋ยวผมขายให้ราคาเบาๆนะสำหรับลงยานี่ ลงยาก็เล่นกันประมาณนี้นะนี่ครับ สวัสดีครับพี่หวยเด็ดสำนักดังแม่ เบอร์250นะอันนี้เนื้ออะไรไม่ได้บอกนะ เป็นเนื้อทองแดงนะอ่ะโอเค ไปกันต่อนะ นี่เป็นเนื้อมหาชนวนโอ้โหเนื้อมหาชนวนมวลสารพระอาจารย์ต้อมเลยนะสร้าง290เหรียญเบอร์195นะ โอ้โหอ๋อเมื่อกี้เนื้อชนวนมวลสารมีเนื้อทองแดงเนาะนี่เนื้อชนวนมวลสารนะ โอ้โหนี่ มา นี่เลยนี่ ท่านใดสนใจรายการไหนก็แคปมานะครับเดี๋ยวผม ถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ดูกันผ่านไว้ก่อนนะ ว่าผมมีอะไรบ้างนะ2423เนื้อ อันปาก้าลงยาส้ม ลงยาจีวรจัดสร้าง590เหรียญนะ โอ้โหนี่สวยเว้ยชุบเงินนี่ ชุบเงินนะนี่ครับ เบอร์382นะ นี่ครับ382นะโอ้นี่ชุบเงินสวยมากนะครับลงยาส้มนะ เนื้อสัตตะลงยาฟ้านะเบอร์หมายเลข371นะ นอทองไม่เข้าใจครับ นอทองคืออะไรครับที่หวยเด็ด รู้สึกรังนี้ผมไม่มีรายการไม่มีรายการหลักนะหรือเป็นรายการละ ตัวกลางๆนะครับนี่ฮะ หน้าทองคำใช่ไหมไม่มีนะ นี่ หน้าทองคำนี่เป็นหมื่น ชุดลุ้นเนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยาจีวรลงยาขอบขาวนะ หน้าทองคำไม่มีครับไม่มีครับ ลัง รู้สึกจะเป็นลังกองบุญผม โดนตัดยกลังไว้ก่อนไลฟ์สดนะครับ โอ้ว่าจะไปซื้ออีกซื้อไม่ไหวราคาไหลไปปื๊ดมากเลย อ๋อนี่ครับ เป็นชุบทองโบราณนะเบอร์84นะ ซื้อมา กล่องส้มผมหมดเกลี้ยงเลยนะครับตอนนี้นะลูกค้าทักมาผมไม่มีแล้วนะ กล่องส้มเกลี้ยงแล้วนะกล่องมาเนื้อมหาชนวนนะ นี่อะไรเอ่ย เนื้อมหาชนวนมวลสารอาจารย์ต้อมสร้าง290เหรียญนะ หมายเลข215นะ โอ้เนื้อมหาชนวนนะ เบอร์489นะ โอ้ย เนื้ออัลปาก้า ชนวนยาส้มองค์ไหนครับ องค์นี้ป่ะ ใช่ไหมชนวนยาส้มองค์นี้ป่ะ ใช่ไหมครับ รบกวนใช่บอกใช่ด้วยนะ ใช่ไหม ถูกไหมชนวนยาส้มนะถูกไหม มี2เหรียญนะชนวนยาส้ม ชนวนยาส้มมี2เหรียญครับ นี่ฮะ ชนวนยาส้มมี2เหรียญนะ มีเหรียญมีนี้เบอร์ เดี๋ยว องค์นี้เบอร์4438นะครับเดี๋ยวผมดูจมูกให้นะ องค์นี้จมูก100ผมเอา 1,400 บาทนะครับ เดี๋ยวผมดูองค์นี้นะ องค์นี้หมายเลข489นะเลขสวยดีนะ เดี๋ยวดูจมูกให้นะครับ โอ้องค์นี้จมูกเป็นบ่อนิดนึงครับผมเอา1,200นะ ผมเอา1,200นะ1,400กับ1,200นะครับ อ่ะลองเลือกดูนะ อ่ะไปกันต่อนะ ถ้าปิดก็ add ไลน์ผมมานะครับเอาเบอร์ไหนเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูก่อนตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องรีบครับไลฟ์ผมดูไปเรื่อยๆนะไม่ใช่การประมูลนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อ มหาชนวนลงยาจีวรนะ จัดสร้างทั้งหมด590เหรียญอุ้ย แม่ นี่เลยนี่เลยนี่เลยหมายเลข66นะ น่านี่ครับ เลขสวยนะ เสมาส่วนใหญ่จมูกจะสวยนะ ไปกันต่อนะ นี่ชุบเงินชุบเงินชุบเงิน อุ้ยต่อ9รอบด้วยแม่นี่เล่นกันนะบอกก่อนเลยอันนี้เล่นนะ ต่อ9รอบนะ149นะ เดี๋ยวดูจมูกให้นะ นี่ต่อ9รอบนะอันนี้เล่นนะต่อ9รอบนะ พิเศษนะจมูกร้อยนะโอ้โหฉวดสวยเว้ย มานี่ต่อ9รอบเดี๋ยวย่าไว้ก่อนเลย ผมก็จำไม่ได้นะเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ เยอะหลายรายการ เดี๋ยวทำคลิปทิ้งไว้เพื่อนๆก็ทักทายมา โอ้โหนี่ อันปาก้าลงยาจีวรตรงนี้เบอร์405นะ นี่ครับ405อุ้ย หมายเลข487นะเนื้อมหาชนวนลงยาจีวรจัดสร้าง590เหรียญเท่านั้นครับ นี่ ไปกันต่อนะ เดี๋ยวผมทำเป็นวิดีโอไว้เพื่อนๆก็ชอบไหนก็ดูอีกรอบหนึ่งแล้วทักทายกันมาได้นะอุ้ย ชุบเงินลงยาจีวรส้มนะลงยาส้มนะ สร้าง590เหรียญนะ ฝนตกกันไหมครับเพื่อนๆบ้านผมฝนตกหนักมากเลยตอนนี้โอ้เสียงดังสุดๆเลยนะได้ยินทีนี้ วันนี้ฝนตกหนักเลยนะ นี่จมูกร้อยนะอุ้ยลงยาม่วงพื้นส้มนะสวยดีนะเนี่ย เป็นชุบเงินนะครับลงยาส้มลงยาจีวรลงยาขอบสร้างโอ้โหฟ้าผ่าแล้ว <laughs> เบอร์370นะ สวยนะ วางไว้ครับ นี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ย ลงยาม่วงนะ เป็นเนื้อทองมันปูนะครับ ทองแดงมันปูเนี่ยครับ เบอร์2325นะ อ่ะ325โอ้ยนี่ตอกอะไรเนี่ยตอก9รอบอีกแล้ว เนื้อสัตตะลงยาจีวร ลงยาขอบตอก9รอบสร้าง890เหรียญครับ นี่ แม่ เนื้อทองแดงลมดำลงยาจีวร ลงยาส้มลงยาขอบขาวสร้าง890เหรียญนะ หมายเลข809นะ โอ้โหนี่สวยนะ จมูกร้อยนะ ลงยาขอบขาวเป็นลงยาขุดด้วยนะ อ่ะ ไปกันต่อครับ เริ่มทักกันมาแล้ว อ่ะ เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากโอ้เป็นหน้ากากนวะนะเนี่ย สร้าง290เหรียญ ดูดิ อ๋อเป็นหน้ากากนวะจริงๆด้วย นี่ครับปั๊มลงไปนะเห็นไหมฮะเป็นขอบลงไปนะ นี่ครับเป็นหน้ากากนวะนะ สวยดี สร้าง ทั้งหมดหมายเลข15159นะสร้าง290เหรียญนะ โฟกัสไม่ดีวันนี้ สงสัยซูมเยอะอ่ะ นี่อันนี้เลยนี่ก็เล่น ชุบเงินแน่เลยนี่ เป็นชุบเงินนะ ชุบเงินลงยาจีวรหมายเลข267 367โอ้โหสวยนะเนี่ย แม่ เดี๋ยวลองไล่ๆดูนะ หมายเลข 473 เนื้อมหาชนวนลงยาจีวรลงยาขอบราชาวดี จัดสร้าง 590 เหรียญนะ เต็มโต๊ะแล้ว อ่ะไปกันต่อนะ อุ้ย อันนี้สวย นี่เลยครับ ชุบเงินลงยาแดงนะ ลงยาจีวรลงยาขอบสร้าง 590 เหรียญหมายเลข 382 นะ เหนืออันปาก้าลงยาราชาวดีนะ สร้าง 590 เหรียญหมายเลขอะไร นะเดี๋ยวค่อยดูนะ สนใจเนื้อไหนก็ทักทายกันมานะครับ โอ้โหลงยาบานเลยว่ะเพียบเลย สัตตะลงยาราชาวดีนะครับจัดสร้าง 890 เหรียญครับ หมายเลขสวยด้วยนี่737 737 นะ ก็ชอบรายการไหนก็ทักทายกันมานะครับเบอร์ไลน์ผมนี่นะผมเอากล่องออกก่อน หมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี เดี๋ยวผมทำคลิปน่าจะถึงผมนะครับเป็น อะไรนะพรุ่งนี้จะมี เหนือดวงหลวงพ่อทองนะครับผมมีเนื้อทองฝาบาทกับชุดกรรมการนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีพลิกดวงเดี๋ยวนั่งทำคลิปก่อนนะครับพลิกดวงหลวงปู่บุญมานะมาถึงผมแล้ว ก็ได้มาอย่างละ10 องค์เท่านั้นนะ ยังไม่รู้เลยกล่องไหนสีอะไรเดี๋ยวค่อยดูก่อนน่าจะจองเอาไว้นะ พลิกดวงหลวงปู่บุญมานะสีเดิมๆเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้นั่งทำคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวดูจันต้อมก่อนนะ โอ้ช่วงนี้พระแบบแรงๆเยอะมากเลยนะ หลวงปู่บุญมาผมก็จะหมดแล้วนะครับ หลวงปู่บุญมาเหนือดวงนะ เหลือไม่กี่องค์แล้ว นะครับ เดี๋ยวดูอาจารย์ต้อมให้หมดก่อน อุ้ย โอ้โหต่อ9 รอบอีกแล้ว แม่ เลขอะไร590 เหรียญต่อ ชุบเงินต่อ9 รอบหมายเลข527นะ นี่ครับ527นะ ผมแกะให้หมดแล้วก็ท่านใดสนใจรายการไหนก็ทักทายกันมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำพลิกดวง หลวงปู่ บุญมานะครับ นี่ครับ จะเป็นเนื้อสตาลงยาฟ้า หมายเลขอุ้ย เลขมงคลนะนี่656นะ นี่ครับ656จมูกร้อยไหมจมูกร้อยนะ อุดมทรัพย์ แหมไม่ได้แกะนะ เดี๋ยวขาด เนื้อมหาชนวนลงยาจีวรนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมลงคลิปให้ท่านใดชอบรายการไหนก็เลือกเอาเลยนะ ตรงนี้ก็จะหมู่ร้อยนะ เป็นเนื้อสัตตะลงยาจีวรสร้าง890เหรียญนะ หมายเลขอะไรหมายเลข608นะ608อ่ะอีก2องค์นะ อุ้ยต่อ9รอบอีกแล้ว นี่ครับต่อ9รอบนะ หมายเลข316นะ สร้าง590เหรียญรายการที่56เนื้อทองมันปูต่อ9รอบนะ ทองมันปูเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะ มาอีกองค์นะได้ประมาณสัก40องค์ได้นะ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันมานะครับ ชอบรายการไหนก็แอดไลน์มาได้นะ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้าต่อ9รอบนะครับสร้าง590เหรียญเท่านั้นนะ เบอร์532นะอ่ะ มีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ นะฮะประมาณนี้นะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับท่านใดสนใจรายการไหนก็ทักทายผมมาได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับแอดไลน์มานะ 0842879141 นะครับ ก็ ขอบคุณครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับผม